องค์หญิง
เป็นไร
องค์องค์หญิง
คุณพลสอนเพชร
เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
หญิงปวดขาจังเลย
ปวดปวดขา
หญิงเดินไปไม่ไหวแน่ๆเลย
เอองั้นถอดขาทิ้งไว้แล้วไปก่อนได้ไหมองค์หญิง
ขาคนขาคนไม่ใช่ขาโต๊ะ
เออ คือองค์หญิงแต่ว่าหม่อมฉันรับคำสั่งมาห้ามพักห้ามหยุดเจอตัวองค์หญิงต้องรีบพากลับพระนครเลยนะพระเจ้าค่ะ
นี่แต่หญิงเดินไปไม่ไหวจริงๆนะพักสักหน่อยเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
คือ
เออ พักพักพักมึงพักเลย
โอ้ยเวย
หญิงเดินไปไม่ไหวจริงๆนะ
มึงพัก ถ้ามึงไม่พักมึงตายเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงพักกว่าเจ้าจะรู้ตายช้ากว่าเก่า พักมึงเชื่อกูนี่เดี๋ยวกูไปเปิดห้องแหกชั่วคราวหรือข้างคืน
เนี่ย มึงจะเปิดทำไมเหรอห้องไงบ้า เออแป๊บเดียวนะพระเจ้าองค์หญิง
แป๊บเดียวจ้ะ
ตรง ตรงตลาดยายน้อยน่ะมีมีมีอยู่กูรู้จัก
โอ้องค์หญิงเนี่ยเว้ย
องค์หญิงเหรอเว้ยเฮ้ย มึงนี่เก๋กันไหนองค์หญิงเนี่ยเว้ยเฮ้ย
โคราชนี่ดิ
โคราช
สอนเพชร
พระเจ้าค่ะ
หญิงน่ะ
เออใครเหยียบฉี่เหม็นมาถึงลิเก
อยากนวดจังเลยสอนเพชรนวดเป็นหรือเปล่ามานวดขาให้หญิงหน่อยสิ
เออ
จะได้เดินไปไวๆนะสอนเพชรนะ
เออแล้ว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 เลยองค์หญิง
แล้วแล้วแล้ว
คือไอไอเรื่องคุณนั้นต้องตัวเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญเลยพระเจ้าค่ะคือหม่อมฉันไปไปต่อยเนื้อตัวองค์หญิงมันไม่ได้เลย
ถูก
นี่
แหมไปต้อยไปต้อย
แค่นวดเองนะ
แต่หม่อมฉันก็นวดไม่เป็นด้วยนะพระเจ้าค่ะเคยแต่ให้เขานวด
จะนวดไม่นวด
เออ นวด
เออ
จะนวดไม่นวดฮะจะขัดคำสั่งหรือไงฮะ
มึงนวดเลยมึงนวดเลยถ้ามึงไม่นวดมึงตายเดี๋ยวนี้
นวดนิดนวดหน่อย
ถ้ามึงนวดกว่าเจ้าที่จับได้ตายช้ากว่าเก่าหน่อยนึง ไปรีบไปนวดแค่หยำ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 นะ
ต้องนวดเนี่ย
ไม่เสียแรงที่เคยบวชที่วัดโพมา
เออ
โอ้โห อันนั้นมันนวดเรียนนวดอย่างนั้น
นวดนวด
จะทำชะไหน หมอไม่เคยนวด
เนี่ยนวดตรงขาเนี่ยบีบตรงเนี้ย
อ้าว
ทำอะไรเนี่ย
อะไรของมึงอ่ะ
เอ้า
ฮะ
ผมฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ทำไมมึงหา
หม่อมฉันจะหาขาองค์หญิง
ก็ถามก็ได้บอกก็ได้
ก็โอ้องค์หญิงใส่ทบานขนาดนี้หาขาจะไปเจอยังไง
เดี๋ยวกูหา
อะนี่
โอ้โห
ทำไมต้องมุดเข้ามาด้วยเล่า
โอ้โห หัวนี่โป้สะกิดหัวกูเลย
เป็นกระโปรงขาม้าหรือเปล่า
หาบานเนี่ย
นวดนวดไม่นวดมึงตายเดี๋ยวนี้นะมึงนวดซะ
จะทำชะไหน หมอ ไม่เคยนวด
เดี๋ยวต้องเป็นแรงๆเนี่ยบีบ
แล้วจะหายเมื่อยปวดหรือนี่ สุดเอ่ยสำเนียงเลี่ยงนี้เพราะว่าจอมนารีเราหรือ
ยิงปวดที่เขา
เขา
นวดเราสักครั้ง อย่ามัวทำนาง ชายนิ่ง เราว่าเอียดยาม ไม่ตามใจยิง อย่ามัว อยอิงหัว เอ๊ะยิงสั่งชาย
โอ้ย
ทำไมเป็นชาย
ก็นวดเลย
ทำเหมือนไม่เคยกับเขา แล้วสั่งให้บีบ
โอ้
ขึ้นมาเบาๆอย่ามัวสั่นเท้า นั่งเธอ
ขยับขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะทำไมนี่
อะไร
มึงจะนวดหรือมึงจะทำไมนี่
อ้าวกูผิดอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
กูขยับขึ้นมานั่งข้างๆองค์หญิงนี่ไงมันมันไม่ถนัด
เมื่อกี้ไม่ขยับนะมึงจะค่อมเนี่ย
หายใจหมด
กูเห็นอยู่นี่
กูกลัวเหยียบกระโปรงองค์หญิงกูเคยทำอะไรใครแบบนี้ที่ไหนแล้ว
กูไม่เชื่อมึงนะกูเห็นมึงลุกขึ้นพวดนี่กูเคยทำแบบนี้กูเคย กูรู้กันแล้วมึงปลดทำไมเข็มขัดกัน มึงจะนวดมึงจะทำไม
มัน มันแน่นมันแน่น
มันไม่แน่นหรอกเอ้ย
โอ้มึงนี่สงสัยนี่
อ่ารถพอขอสามห้าศูนย์แปดขวางหน้าบ้านเขาขยับรถด้วยสามห้าศูนย์แปด
ครับถ้าไม่ขยับรถเดี๋ยวเราจะขยับบ้านหนีนะครับ
รถ ไอ้ มึงนี่ แล้วที่นี่มึงไม่เห็นเอื้อนอัดแหละเข็มขัดมึง
ขยับขึ้น ไม่ฝืนคำแล้วก็
นวดดีๆนะ
ทำตามแก้วตา พอ เข้าใกล้ ใจเริ่มกล้า ลืมความศรัทธา นับถือ
บอกพ่อลบหลอ พอแล้ว
ไม่พอ
ไม่ อยากเอาอีก
บอก พ่อลบหลอ พอแล้ว หมอนวดช่างแจ๋วดีจัง
มึงทำอะไรของมึง
ตอนนี้
มึงนี่
บอกให้ ถอย ห่างดูสิหมอยังแยงเยอะ
ได้กินสาวเจ้า
พอแล้ว
หญิงสวย เลยถ้าไม่ช่วย เจ้าชู้ เกิดลวนลาม ใช่ยามลูกมือหมอฉันดู มันดื้อ
ยิ่งบอกให้ปล่อยให้
ย้ำย้ำ
ปล่อยแล้วบอกให้ถอย ออกไป
ยิ่งห้ามยิ่งอยู่ไปกันใหญ่ มือผม ต่อไต ทำตื้อ
เปิดประตูลมเลย
พ่อหมอใหม่ ใจ ประมา เริ่มเกิดอุรา หลงไหล กลิ่นนางหอมนวลชวนให้ แม่แก้มใสๆเป็นสื่อ เนื้อน้องนิ่มนัก หมอก็ชักสนุก เลยนวดด้วย จมูกแทนมือ
เฮ้ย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 เอาแล้ว
เอาตายแล้วกูเอาแล้วเร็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 ว
เอาแล้ว แล้วแล้วไอ้สอนเพชรเอาแล้วมึง
ขอประทานอภัยด้วยองค์หญิง
แท้ๆแล้ว
สอนเพชร เมื่อกี้เนี่ย
เอาแล้วนั่นเอาแล้วนั่น
เธอหอมแก้มหญิงไปน่ะหญิงไม่ว่าอะไรเธอเลยนะ เออแต่สอนเพชร หญิงขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม
เอาแล้ว คนดูบอกเอาแล้ว
เมื่อกี้เนี้ยที่เธอหอมแก้มหญิงไปอ่ะเธอตั้งใจหรือเปล่า
เออเออไม่ได้ตั้งใจถ้ามึงตั้งใจมึง
ตั้งใจหรือเปล่า
มึงถ่ายเดี๋ยวนี้นะมึง
ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ได้ตั้งใจพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
อานิจจา ทั้งอับอายทั้งขายหน้าทั้งเสียใจ
ตั้งใจมึงตายเดี๋ยวนี้นะมึง
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
เอาไปแล้ว
องค์หญิงองค์องค์หญิง
เอา สู้ทำไมมึง กูบอก